นะมาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้เข้าวงก่อนนะครับดูไบมาแล้วครับนะ ถ้าว่ารายการนี้ครับดูไบ กูหน้ากูตาให้ รายการนี้ของเซิร์ฟเวอร์นี้ชื่อดูไบจะจดจำในเซิร์ฟนี้ไว้นะครับนะ นี่ครับนะครับ ชื่อดูไบมันจะอยู่ในเซิร์ฟนี้ครับผมนะ ครับเปิดแล้วก็เอาเลยครับผมนะจังหวะนี้ครับผม นะครับ เอาแล้วครับ จังหวะนี้ว่าไงครับผมต้องเอาตัวแบบลูกไล่ก่อนครับขี้ไหมขี้ไหมนะครับ ปั๊มยาไม่ทันก็ตายครับผมนะครับ ขี้หรือเปล่าขี้หรือเปล่าขี้ตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าครับนะวิ่งไปไหนครับโหแต่ว่าอะไร น่าจะโอ้โหลืมปั๊มยาครับผมนะ ตอนนี้วงแบบใหญ่เพิ่มมาเดิมครับผม เหมือนรู้สึกว่า ดูไบยังไงครับผมหลุดหรือเปล่า มันหลุดไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับผมนะ มือปืนของเรานะครับมือปืนสตันครับผมนะ นี่เหรอนะครับ ครับ ยังไงขอขี้หน่อยแล้วกันนะครับขอขี้หน่อยแล้วกันเอายังไงครับ ตัวมีดเข้ามาครับผมนะเรียบร้อยครับผมนะ ตอนนี้โอ้โหดูสกอร์กันเลยสกอร์แบบไม่ขาดรอบนี้นะน่าจะเจอของตึงครับผมนะรอบนี้น่าจะเจอของตึงขอขี้หน่อยแล้วกันนะครับ รายการนี้มันต้องเป็นรายการที่แบบโอ้โห 2-1 ไม่ขอไหวแต่ดูไบ ขอดูไบนำแต้มก่อนแล้วกันนะครับซีซั่นนี้ครับผมนะรายการนี้ครับ แต่ปั๊มยาวก่อนนะครับไม่ไหวครับผม นะครับ โอ้โห แบบ เฉียดมากเลยครับนะ ครับโอ้โหตายครับเรียบร้อยที่ตัดนะครับขนาดไม้พูนะครับนะ บอกด้วยอย่าลืมปั๊มยา ปั๊มยาเนี่ยแบบเป็นเรื่องนะครับนะ ดูใบผิดแผนนะเปล่านะครับนะแต่ว่าไล่เลี้ยงจัดอะนะครับนะ ตอนนี้ไล่เลี้ยงจัดอะนะครับ ตอนนี้ไล่เลี้ยงจัดเฮีย เอาตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ นะครับ นะครับตัวนี้ก่อนนะครับจังหวะนี้ครับว่าไงครับซ้ำครับไม่ซ้ำไม่ตายครับผมจังหวะนี้ว่าไงครับ นะครับ เอาตัวหลุดก่อนนะครับนะเพราะแต้มมันยังไม่ห่างครับนะดูไบอาจจะตีตื้นขึ้นมาได้ครับนะแพ้ไม่ว่าครับแต่รอบแรกครับ ไม่รู้ครับ เอาดูไบเอาจัดเฮ้ยอีโมด้วยครับนะช็อตเด็ดเลยนะครับ ตอนนี้ คือตอนนี้แบบสกอร์แบบน่าเป็นห่วงมากเลยครับนะ แต่ว่าทำเต็มที่ครับผมนะให้ดูไบทำเต็มที่ครับผม นะครับ นะครับให้ดูไบทำเต็มที่ครับผมนะตายครับแตกครับผมนะ เรียบร้อยครับ เอาละครับ โอ้โหตัวนี้ก็จะตายนะครับตัวนี้ครับนะ ครับ จะตายอีกแล้วครับตัวนี้ครับนะปั๊มเลือดอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับผมนะครับเมื่อกี้เป็นท่าคินะครับนะ แต่ว่าสีน้ำเงินแบบ สกอร์แบบไอ้นี่จัดอะนะครับ สกอร์แบบไอ้นี่จัดเลยแบบนะครับ กู 2-1 กูจะไหวไหมเนี่ยเฮียนะครับ แต่กูเก็บ2เนี่ยว่าไงโอ้โหน้องๆกูมาช่วยครับเอาจังหวะนี้ว่าไงเรียบร้อยครับผมแตกครับผม โอ้โหขี้ไปแล้วครับเรียบร้อยครับแม่ไฮไลท์จริงๆครับ ครับ ครับ โห เซตแรกครับดูไบอ่ะดูไบเอามาเลยครับนะ 2-0 โชว์ไปครับผมนะดูไบบอกว่าแบบ ชิวจัดนะครับ <laughs> ดูไบบอกชิวจัดนะครับเอาแล้วครับรอบที่2ครับที่ชั้น2ครับตอนนี้ดูไบพาไป1 win แล้วเรียบร้อยครับผมนะ ดูไบเสียเงินนะครับ ว่าไงวิ่งไปไหนวิ่งออกนอกวงหรือไงครับผม ฮะดูไบบอกวิ่งออกนอกวงหรือไงเอาแล้วกูโดนกันเองแล้วตัดปั๊มยาวนะครับนะครับ ดูไบไม่เคยกลัวใครครับผมนะ ดูไบ2 win 2-0โชว์ไปครับนะจังหวะนี้นะครับดูไบต้องเอาแล้วครับนะ ขี่ไปนะครับจากขี่ ไม่ขี่จังหวะเมื่อกี้ครับผมไฮไลท์เลยนะครับนะไม่ขี่นะ ให้ไอ้นี่ปั๊มยาครับปั๊มยาครับปั๊มยาขี่ไปครับแม่งเก็บช็อตดีเรื่อยๆแม่งโอ้โหทีเด็ดเหลือเกินครับแน่ พี่บ้าแบบ กูไม่เคยกลัวใครครับผมน้องกูตายมึงเจ็บแค่นั้นเองนะครับนะมัน spacebar รัวๆไม่ได้นะครับเซิร์ฟนี้ครับนะ ตายแล้วว่าไงขี่อีกแล้วเรียบร้อยครับผมนะโอ้โห บอกเลยว่าแบบอีสปอร์ตรอบนี้แบบดูไบเอาเรื่องจัดนะครับนะตอนนี้แต้มมาครับแบบ ห่างเหินเหลือเกินครับผมนะ ครับเรียบร้อยขี้อีกแล้วครับนะพี่บ่าวขี้ไปอีกแล้ว1ตัวครับนะ ไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรขึ้นครับแต่ดูไบบอกว่าแบบไม่เคยยอมครับนะ แดงเกลื่อนครับน้ำเงินเกลื่อนหรือเปล่าขี้หรือเปล่าจังหวะนี้ มันกระโดดครับผมปั๊มยาปั๊มยาครับปั๊มยาเหรอปั๊มยาเหรอครับ อีกร้อยเรียบร้อยครับผมอ่านเป็นทีเรียบร้อยครับนะดูไบแต้มแบบโคตรไวครับผมนะ ครับขี่ไปขี่ไปดูไบแต้มโคตรมาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ครับ คือถ้าดูไบชนะอีกรอบนี่คือแบบเรียบร้อยแล้วครับนะ รับทรัพย์ทันทีเลยครับนะอย่าลืมมาอินนะพี่บ่าวได้ครับได้ครับพี่บ่าวขอแข่งอีสปอร์ตก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ครับผมนะ ตอนนี้แต้มเสมอเป็น 1-1 ครับผมนะดูไบเป็น 1-1 ครับแต่ว่าแต้มชนะมา12แต้มครับผมนะตอนนี้เซตแรกนะครับ รอบนี้รอเข้ารอบนี้รอบชิงครับผมนะ เพราะว่ารอเข้าชิงครับผมนะ คิดหรือเปล่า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 จังหวะนี้ว่าไงว่าไงกูคิดไปดิเหี้ยหัวแตกไปดิเหี้ยวิ่งไปไหนครับผมนะ ไอตัวนี้วิ่งครับเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วครับนะเฮ้ยแต่มันวิ่งไวจังอะนะครับดูกันเห็นเลยวิ่งไวจังอะกูก็ไม่สนจังหวะนี้ใช่ปะ โอ้โหกูตายไม่เป็นไรเรามันเสียไม่ได้ครับผมนะ ขอส่งแรงกำลังใจให้พี่บ่าวนะครับนะ ว่ารอบสองนี่ ชิงว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่าจะแพ้หรือชนะครับผมนะ ครับ นะครับ ไอ้นี่ใครอ่ะตัวนั้นไม่ใช่ครับผมนะ อย่าเข้ามั่วอย่าเข้ามั่วครับผม ขอเหี้ยเนี่ย ครับ ครับ นะวิ่งไปไหนครับดูใบปลา18นี่16แล้วตอนนี้แบบ โอกาสที่แบบ สูสีมากเลยนะแบบ ตายครับผม20แล้วครับอีก10แต้มดูไบจะทำได้หรือเปล่าครับผมอีก10ตัวครับนะ win หรือเปล่าดูไบจะ win ในประเทศนี้หรือเปล่าครับอีสปอร์ตครับดูไบจะ win หรือเปล่าเฮ้ยเชี่ยโทษที ดูไบจะ win หรือเปล่าดูไบจะ win หรือเปล่าสวยครับ23นะครับเหลือไม่กี่แต้มครับดูไบปั๊มยาก่อนพี่บ่าวปั๊มยาก่อนอย่าลืมบอกปั๊มยาด้วยครับ ครับนะ ปั๊มยาด้วยดูไบแบบเอาจัดนะครับนะ24แล้วกี่ win ครับ ครับโห ดูไบขาดอีกประมาณ6แต้มครับผมนะ6แต้มจะจบแล้วครับนะ
เมื่อคืนการ์ดจอพังเอาไปทำใหม่แล้วขอโทษที่ไม่บอกครับ
ตอนนี้ โอเคครับ นะครับ ครับตอนนี้ดูไบ26เหลืออีก4แต้มครับผมนะครับ27แล้วครับนะอีก3แต้มดูไบจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับดูไบจะแชมป์หรือเปล่ารายการนี้ครับผมดูไบจะแชมป์หรือเปล่าดูไบจะแชมป์หรือเปล่าขอคิดหน่อยกันนะครับ ดูไบจะเอาแชมป์ครับผมนะครับรายการนี้ดูไบต้องเป็น1ครับผมหยิบอีก2แต้มครับผม โดนปืนเซเซอร์ครับจังหวะนี้ครับมีปืนเซเซอร์ด้วยนะครับดูไบจะเอาแชมป์หรือเปล่าแต้มสุดท้ายดูไบว่าไงครับ ครับ โอ้โห29แต้มสุดท้ายครับดูไบจะ win หรือเปล่าในประเทศดูไบจะโนหนึ่งโนตึงโอ้โหเรียบร้อยครับรายการนี้ครับ